พี่น้องจ๋ามาแล้วหิมะของปีพี่น้องน้ำพื้นขาวโจนโพนพี่น้อง หิมะของปีแรกพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ต้นไม้เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ ขาวจูนพูนเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะ เริ่มลงแล้วพี่น้องหิมะของปีเนาะ มาแล้วจ้าหิมะของปีเนาะ เบิ่งเอาจ้าพี่น้องเบิ่งเอา ความหนาวความเย็นมาถึงแล้วพี่น้อง หิมะของปีมาแล้วพี่น้องเอ้ยหิมะ ครั้งแรกของปีนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อหิมะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเอา พุ่นน่ะ เบิ่งเอาจ้ะ หนาวเย็นจ้อยจ้อยต้นไม้ก็ขาวขาวพุ่นพี่น้อง ขาวขาวขาวโพลนไปเบิดเลยต้นไม้ อันนี้ก็ ขาวโพลนไปหมดเลยให้เบิ่งต้นพุ่นพี่น้อง ต้นนี่จ้ะพี่น้องต้น นั่นน่ะต้นอยู่ข้างบ้านน่ะพี่น้อง ขาวโพลนเลย หิมะของปีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย หนาวพี่น้องหนาว หนาวจ้ะ เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยอยากออกข้างนอกแล้วสาวกาฬสินธุ์คันอากาศแบบนี้ อยู่แต่ในบ้าน พุ่นน่ะรถ ก็เริ่มมีแล้ว หิมะหิมะ กำลังเข้า ต้นไม้ก็ใบไม้เหลืองหล่นจักหน่อยหิมะหล่นใส่ก็มีแต่หิมะเต็มแล้วพี่น้อง ถนนนะมันลงมาหลายๆก็มากองกันอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อากาศก็ มืดๆครึ้มๆประมาณนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ภาพอาจสิสั่นๆแหน่เด้อก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าย่างถ่ายเทิงถ่ายเทิงเมื่อย <laughs> ย่างไปในเมืองมาหิวข้าว แต่ว่าเห็นภาพเห็นวิวอดบ่ได้ก็ถ่ายพี่น้อง ภาพอาจสิสั่นๆแหน่ก็ ขอโทษเด้อค่ะเด้อเพราะว่าย่างแล้วถ่ายไปนำย่างไปนำถ่ายไปนำ อากาศครึมๆมืดๆ เทิงหิวข้าวพร้อมเมื่อยสั่น <laughs> บ่ทันได้กินข้าวอยากกินตำบักถั่วเลยไปซื้อบักถั่วในเมืองขากลับมาก็เลยขี้คร้านท่ารถก็ย่างเอาอีกพี่น้อง ย่างได้ครึ่งทางพันหิวข้าวบัดนี้เมื่อยบัดนี้ อาการอ้อและอ้อและลง <laughs> ภาพมันก็เลยสิสั่นๆแหน่ หวังว่าพี่น้องคือสิบ่ลายตาเนาะจ้ะเนาะ เอาพี่น้องชมภาพชมวิวไปเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สาวกาฬสินธุ์นำเด้อจ้าเด้อ ภาพนี้อาจสิสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ